ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสำหรับในคลิปนี้จะเป็นเนื้อหาวิชาวิทยาศาสตร์มอต้นอีกแล้ว ก็ไหนๆมันก็เป็นเรื่องระบบสุริยะตั้งแต่คลิปที่แล้วก็เอาให้มันจบเลยแล้วกัน สำหรับในคลิปนี้จะเป็นเรื่องแรงดึงดูดระหว่างมวล แรงดึงดูดระหว่างมวลก็ประมาณดาวอะไรสักอย่างกับดาวอะไรสักอย่างมีแรงดึงดูดระหว่างกันนั่นแหละครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นยานเอ้ยไม่ใช่ยานอะไรไม่จำเป็นต้องเป็นดาวอย่างเดียวนะอาจจะเป็นดาวหน้ายิ้มแล้วก็มียานอะไรสักอย่างหมุนวนอยู่รอบๆกันแหละอันนี้ก็มีแรงดึงดูดระหว่างมวลเหมือนกัน โอเค โอเคแหละ ไปที่สูตรเลยดีกว่า แน่นอนสูตรอยู่แล้ว สูตรจะเป็น F เท่ากับ G M หนึ่ง M สอง ส่วนด้วย R กำลังสอง ยิงลึกยิงสูตรซับซ้อนเนาะ โอเค อ่ะ ได้สูตรแล้ว แน่นอนอธิบายสูตรต่อ สำหรับตัวแปรแต่ละตัว ตัว F มันคือ แรงดึงดูดระหว่างมวล ข้ามไปตอนเขียนเสร็จแป๊บหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม อ่ะ โอเค โจทย์เสร็จแล้ว ไม่ใช่โจทย์ คำอธิบายตัวแปร F คือแรงดึงดูดระหว่างมวล เขียนถูกเนาะ มีหน่วยเป็นนิวตัน แรงดึงดูดระหว่างมวลอะไร ระหว่าง เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง ระหว่าง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง อ่ะ และ เอ็ม สอง โอเคไหม ต่อไปตัวต่อไปตัว G แล้วกัน ตัว G นี่เป็น ค่าคงที่ แต่ไม่ใช่หนึ่งนะ ค่าคงที่ในในโจทย์ไอในสูตรนี้เป็น หกจุดหกเจ็ด คูณสิบกำลังลบสิบเอ็ด ที่ไม่พอเขียน นิวตัน เมตรกำลังสอง ต่อกิโลกรัมกำลังสอง ผมชอบอ่านว่านิวตันคุงนะ เหมือนจะง่ายกว่า โอเค G คือค่าคงที่ ไม่ว่าจะไปที่ข้อไหนข้อไหน G มันก็คือค่าเดิมก็คือ หกจุดหกเจ็ด คูณสิบกำลังลบสิบเอ็ด นิวตันเมตรกำลังสองต่อกิโลกรัมกำลังสอง โอเค ฟึบ แยกล่างกระดาษ อ่า ได้แล้ว ต่อไปตัว F ไปแล้ว ตัว G ไปแล้ว เอา เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม สอง บ้าง เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม สอง คือ มวล ของ ดาวเคราะห์ ก็น้ำหนักดาวเคราะห์นั่นแหละ สงสัยเอากิโลไปชั่งมั้ง <laughs> มีหน่วยเป็นกิโลกรัม โอเค เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม สอง คือมวลของดาวเคราะห์มีหน่วยเป็นกิโลกรัม ต่อไป F ไปแล้ว G ไปแล้ว เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ไปแล้วก็ R มั่งละกัน R คือ ระยะห่างระหว่างมวล อืม ระยะห่างเหรอ ระยะทางแล้วกันนะ มันเขียนว่าอะไรเนี่ย ระยะทางระหว่างมวล มีหน่วยเป็นเมตร ก็ประมาณดาวสองดวง หน้ายิ้มกับหน้าบึ้ง อยู่ห่างกันกี่เมตร อะไรเงี้ย เออ เดี๋ยวสิ ต้องจุดศูนย์กลางสิเนาะ อยู่ห่างกันกี่เมตร ฟึบ เมตรงง อ่ะ โอเค อ่ะ โอเค หลังจากที่อธิบายตัวแปรเสร็จแล้ว ตามสูตรนี้ F คือแรงดึงดูดระหว่างมวล เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม สอง แรงดึงดูดระหว่าง เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม สอง G ค่าคงที่ หกจุดหกเจ็ด คูณ สิบ กำลังลบสิบเอ็ด นิวตันเมตรต่อกำเอ้ย นิวตันเมตรกำลังสอง ต่อกิโลกรัมกำลังสอง โอเค ต่อไป R R คือระยะทางระหว่างมวล มีหน่วยเป็นเมตร โอเคนะ รู้สึกตัวอย่างในวันนี้จะมีแค่ข้อเดียวแหละ ไม่ต้องเยอะหรอก คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสั้นๆมั้ง แต่อธิบายตัวไปก็รอไปสี่นาทีแล้ว โอเค เขียนโจทย์ได้ อ่ะ พรึบ ได้ไปแล้วโจทย์ โจทย์มีข้อเดียว คือ ดาว A มีมวล หกคูณสิบกำลังยี่สิบ กิโลกรัม กี่ล้านกิโลกรัมวะเนี่ย ช่างมัน มียานมวล ห้าคูณสิบกำลังสอง กิโลกรัม สิบกำลังสองคือหนึ่งร้อยคูณห้า ยานน้ำหนักห้าร้อยกิโลกรัม ยานอะไรวะ โคจรอยู่รอบเป็นวงกลมรัศมี ห้าคูณสิบกำลังเจ็ด กิโลเมตร รัศมี ห้าคูณสิบกำลังเจ็ด กิโลเมตร โคจรเป็นวงกลมก็ประมาณเนี้ย อันนี้คือดาว A ถูกไหม อันนี้คือจุดศูนย์กลางดาว A มียานโคจรโดยรอบ รัศมี ก็คืออยู่ห่างจากศูนย์กลางดาว A ห้าคูณสิบกำลังเจ็ด กิโลเมตร นั่นเอง นี่ไง อันนี้ก็น่าจะเป็นยาน ตึ้ง แล้วก็หมุนอยู่รอบๆ คิดซะว่าเป็นวงกลม โอเคนะ มีโคจร มียานมวล ห้าคูณสิบกำลังสอง กิโลกรัม โคจรอยู่รอบเป็นวงกลม รัศมี ห้าคูณสิบกำลังเจ็ด กิโลเมตร ดาว A มีแรงดึงดูด ยานอวกาศนี้กี่นิวตัน โอเคไหม เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ มันซ้อนกันเฉยๆ งั้นเอาออกไปแล้วกัน ฟิว โอเค ขั้นแรกก็ให้ดูก่อนว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง ให้ จากสูตรเมื่อกี้ก่อนนะ เขียนสูตรอีกทีนึง F เท่ากับ G M หนึ่ง M สอง ส่วน R กำลังสอง ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะใช้สูตรนี้ อย่างน้อยเราต้องมี ให้รู้ เราอย่างน้อยเราต้องรู้ค่าอะไรสักอย่างในสูตรก่อนอะไม่ใช่อะไรสักอย่างหรอก อย่างน้อยต้องรู้สักหลายๆสูตร หลายๆตัวเลยอะ โอเค เอาว่าช่างมัน เอฟ หนึ่ง ก็คือน้ำหนักของวัตถุอันที่หนึ่ง อาจจะเป็นดาว A หรืออาจจะเป็นยานอวกาศก็ได้ เพราะฉะนั้นให้ เอ็ม หนึ่ง เป็น ดาว A แล้วกันนะ น้ำหนักของดาว A เท่ากับ หกคูณสิบกำลังยี่สิบ กิโลกรัม แล้วก็ M สอง อ่ะ อันนี้ M ดาว A เป็นหนึ่งแล้วกันนะ M สอง เป็นยาน น้ำหนักของยานคือ ห้าคูณสิบกำลังสองกิโลกรัม โอเค โอเค ได้น้ำหนัก ได้ เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง มาแล้ว อันนี้ เอ็ม หนึ่ง อันนี้ เอ็ม สอง เอ็ม หนึ่ง เป็นน้ำหนักดาว A เอ็ม สอง เป็นน้ำหนักยาน โอเคนะ ต่อไปตัว G ตัว G จากที่รู้เมื่อกี้คือ G มันมีค่าคงเป็นค่าคงที่อยู่แล้ว ก็คือ หกจุดหกเจ็ด คูณสิบกำลังลบสิบเอ็ด นิวตันคุง เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> นิวตันเมตรกำลังสองต่อกิโลกรัมกำลังสอง โอเคนะ ได้ตัว เอ็ม หนึ่ง มาแล้ว ได้ เอ็ม สอง มาแล้ว ได้ G มาแล้ว ต่อไปตัว R ตัว R เขาให้มาไหม ตัว R คือรัศมี คือระยะห่างตั้งแต่ศูนย์กลางของ เอ็ม หนึ่ง จนถึงศูนย์กลางของ เอ็ม สอง นั่นแหละ คือ R มีหน่วยเป็นเมตร ถูกไหม เขาบอกรัศมีเป็น ห้าคูณสิบกำลังเจ็ด กิโลเมตร อ่า ใช่ ห้าคูณสิบกำลังเจ็ดกิโลเมตร เพราะฉะนั้น R ก็คือ ห้าคูณสิบกำลังเจ็ด กิโลเมตร แต่ว่าในสูตรเนี่ย ตัว R เนี่ยเขาให้มันเป็นเมตร เพราะฉะนั้นคำว่ากิโลเมตรเนี่ย ถ้าเกิดจะเปลี่ยนให้เป็นเมตรก็คือต้องคูณด้วย หนึ่งพัน หรือก็คือการคูณด้วยสิบกำลังสาม มันก็จะกลายเป็นเมตร ก็จะเป็นห้าคูณสิบยกกำลังเจ็ด คูณสิบกำลังสามเมตร คูณสิบกำลังสามเฉยๆ ไม่ใช่เมตร อันนี้คือการเปลี่ยนหน่วยจากกิโลเมตรให้เป็นเมตร ก็คือการด้วยคูณสิบกำลังสามแค่แหละ เหมือนพูดแล้วจะงง อ่ะ ช่างมัน เอาเป็นว่าคูณด้วยสิบกำลังสามมาเปลี่ยนกิโลเมตรให้กลายเป็นเมตรแค่แหละ แล้วถามว่ามันจะคูณกันยังไง มันเป็นเลขสิบเหมือนกันถูกไหม ถ้าเกิดเป็นเลขสิบเหมือนกัน ก็เอาเจ็ดบวกกับสามได้เลย มันก็จะเป็น R เท่ากับ มองเห็นไหม ปุ๊บ R เท่ากับห้าคูณสิบ เจ็ดบวกสามเป็น ยกกำลังสิบ เมตร โอเคนะ โอเค ต่อไป พอเราได้ตัวแปรทั้งหมดออกมาแล้ว สิ่งที่ต้องทำก็คือการแทนลงมาในสูตร เดี๋ยวต่อไปกระดาษแผ่นใหม่เลยแล้วกัน อ่ะ จากสูตร จากสูตรอะไรนะ F เท่ากับ G M หนึ่ง คูณ M สอง ส่วนด้วย R กำลังสองถูกไหม แทนค่าก่อน เออ ลืมอันนึง เขาโจทย์เขาให้หา F ก็คือแรงดึงดูดระหว่าง ระหว่างมวลก็คือ แรงดึงดูดดาว A อ่ะ ดูด ดูดยานอวกาศด้วยแรงกี่นิวตันนั่นแหละ F เท่ากับงงนิวตันแล้วกัน ชึบ โอเค จากสูตร F เท่ากับ จี เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง R ส่วนด้วย R กำลังสอง F เขาไม่ได้ให้มา เพราะฉะนั้นก็ติดเป็น F ไปเหมือนเดิม ฟึบ ติด F ไป <laughs> ไม่ใช่ ต่อไปตัว G คือ หกจุดหกเจ็ด คูณ สิบ กำลังลบสิบเอ็ด โอเค แค่นั้น เฮ้อ เหมือนที่ไม่พอแฮะ ย้ายมานี่แล้วกัน หกจุดหกเจ็ด คูณ สิบ กำลังลบสิบเอ็ด ฟึบ อันนี้ตัดไปนะ ดูข้างล่างแทน อ่ะ ได้ตัว G แล้ว ต่อไปตัว เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง เมื่อกี้เราให้เป็นน้ำหนักของดาว A ถูกไหม ดาว A น้ำหนัก หกคูณสิบ กำลัง ยี่สิบ อ่ะ หกคูณสิบ ยกกำลัง ยี่สิบ ต่อไปคูณกับ เอ็ม สอง เอ็ม สอง เมื่อกี้เราให้เป็นน้ำหนักยาน ก็คือ ห้าคูณสิบ กำลังสอง กิโลกรัม อ่ะ โอเค ด้านบนได้หมดแล้ว ต่อไป R กำลังสอง ฟืด R กำลังสอง R คือระยะห่างระหว่างมวล ระยะห่างระหว่างมวลหน่วยเป็นเมตร ก็คือ ห้าคูณสิบ กำลังสิบ เมตร ห้าคูณสิบ ยกกำลังสิบ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังด้วยสองอีกที โอเค เยอะเหลือเกิน อ่ะ โอเค พอเราแทนค่าออกมาได้เป็นแบบนี้ สิ่งที่เราต้องหาก็คือมีแค่ตัวเดียวก็คือตัว F พอได้ตัว F เราก็จะได้คำตอบทันทีเลย เอาล่ะ เริ่มทำยังไงดี เลขมากมายเหลือเกิน ขั้นแรกถอดวงเล็บก่อนแล้วกัน เอาเป็น F เท่ากับ หกจุดหกเจ็ด คูณ สิบ กำลังลบสิบเอ็ด คูณกับ หก คูณกับ สิบ กำลังยี่สิบ คูณกับ ห้า คูณกับ สิบ กำลังสอง ส่วนด้วย ฟืม โอเค ข้างล่างก็ส่วนด้วย ดูจากเลขยกกำลังก่อน อันนี้คือ ห้าคูณสิบ กำลังสิบ แล้วก็ทั้งหมดด้วย ยกด้วยกำลังสองถูกไหม ยกกำลังสิบอยู่ข้างใน ยกกำลังสองอยู่ข้างนอกแบบนี้ก็คือ เอามาคูณกันเลย เอายกกำลังสิบกับกำลังสองข้างนอกมาคูณกัน ข้างล่างก็จะได้เป็น ห้าคูณสิบ ยกกำลังยี่สิบ ก็คือ สองคูณสิบนั่นเอง โอเคนะ โอเค ต่อไปทำไงต่อ อันนี้ดู เลขสิบ เลขสิบ เลขสิบเหมือนกัน เลขสิบเหมือนกันสามตัว คูณกัน เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน โอเค ลบสิบเอ็ดบวกยี่สิบกลายเป็นเท่าไหร่ กลายเป็นเก้าบวกอีกสองก็กลายเป็นสิบเอ็ด เพราะฉะนั้น F ข้างบนเท่ากับ หกจุดหกเจ็ด คูณหกคูณห้า เมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะ เก้า สิบเอ็ด เอาคูณกับสิบกำลังสิบเอ็ด ส่วนด้วย ห้าคูณ สิบกำลังยี่สิบ โอเค เหมือนจะไม่ได้ง่ายขึ้นเลยสักนิดเดียว ก็ต้องคูณต่อไปเนาะ อ่า โอเค เริ่มจากเอา หกจุดหกเจ็ด คูณหกคูณห้าก่อนแล้วกัน รู้สึกมันจะได้ สองร้อยจุดหนึ่ง ไม่ได้คูณอะไรแปลกๆหรอก ก็แค่เอามาคูณกันเฉยๆ เอาหกคูณห้าได้สามสิบ สามสิบคูณหกจุดหกเจ็ดก็ได้ สองร้อยจุดหนึ่ง คูณสิบ ยกกำลังสิบเอ็ด หารด้วยห้าคูณสิบ ยกกำลังยี่สิบ โอเค อ่ะ โอเค พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ มันคูณกันอยู่เนาะ ก็เอาเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลย อันนี้เป็นสิบ สิบเหมือนกัน หารกันอยู่ก็เอาสิบเอ็ดลบยี่สิบ รู้สึกจะได้ ลบเก้า ใช่ F เท่ากับ สองร้อยจุดหนึ่ง คูณสิบ กำลังลบเก้า หารห้า ถูกไหมเนี่ย อ่ะ โอเค ต่อไปก็เอาห้าหารสองร้อยจุดหนึ่ง ห้าสี่สองศูนย์ อ่ะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถูกไหมเนี่ย เอ๊ะ หรือผิด เออ ห้าหารศูนย์จุดหนึ่งมันก็ได้สองสิเนาะ เออ โอเค อ่ะ เขียนใหม่ก่อนแล้วกัน F เท่ากับ สี่สิบ จุดศูนย์สอง คูณสิบ กำลัง ลบเก้า โอเค เพราะฉะนั้น F เท่ากับ สี่สิบจุดศูนย์สอง คูณสิบ กำลังลบเก้า นิวตัน โอเค เท่านี้ก็ได้คำตอบตามที่โจทย์เขาอยากได้แล้ว กว่าจะได้รู้สึกลำบากเหลือเกิน เพราะฉะนั้นดาว A มีแรงดึงดูดยานอวกาศ สี่สิบจุดศูนย์สอง คูณสิบ ลบกับยกกำลังลบเก้า นิวตัน นั่นเอง โอเคนะ จบ บ๊ายบาย